ດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ໄປເບິ່ງກ່ອນ ເຮັດຫຍັງເນາະຢູ່ຫຼັງບ້ານ ຄືຍຸບໆຢູ່ແທ້. ກິນສົ້ມເວີຍ ອາເຈ້ ຫຍັງນະ ເວົ້າຫຍັງນະກິນ ໄປໄທຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ສະບายดีนะพวกนางขี้ไล่ นางขี้ไล่ สบายดีนะนางขี้ไล่ เออ
นางงามแบบเหลือมา
โอ้ นางงามบ่เนาะ กะเหลือแต่นางขี้ไล่แล้วบัดนี้ โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้มข้าวคนป่วยมื้อนี้ <laughs> ต้มข้าวบ่ได้ ข้าวต้ม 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 ต้มข้าว อันนี้นะ กล่องยังเฮ้ย คือบ่แกะเทื่อนี่
ข้อยเบิ่งคือกาแฟค่ะ แต่บ่ฮู้ข้างในมันเป็นกาแฟหรือบ่ หากล่องกาแฟ
บ่
กล่องมันหั่นน่ะ
เนาะ มาพ่อแม่พี่น้องกินข้าวต้มนำกันเด้อ เอามาให้นะคะ
เป็นใหญ่ๆเลยเนาะ พอดีกัน โอ้ย มันมีสำคัญเลย
จะใหญ่ส่ำใด
ลูกบ้า
เอาน้ำตาลมาเลย ใส่มะนาว คนชอบหวานจ้ะ ยับถอยดากออกมาหน่อยหนึ่ง
ได้
อ๋อ ยับมาทางนี้จ้ะ
ถอยดาก ข่อยใกล้ผัก
เอาเจ้าก็ถอยผักมาสิ ผักเป็นสองกระโตก น้ำปลามา
ข้างนอกนั่น
น้ำปลาให้หน่อยค่ะ มื้ออื่นอยากกินข้าวอย่างนี้เนาะ มื้อนี้กินข้าวต้ม จะได้
มื้ออื่นอยากกินเพิ่มมื้ออื่น
ลืมใส่ผักบั่ว มันมีข้าวปุ้น ต้มข้าวปุ้นมื้ออื่น
มื้ออื่นมันแห้งแล้งบ่ใช่
เอ้า แห้งแล้วจึงต้มนะ
ต้มเปียกอันนี้
แต่ข้าวปุ้นฮ้อนเนาะ ร้อนมันเฉยอยู่ นอนอยู่ เรายังบ่กิน เรากินข้าวอิ่มแล้ว ข้าวเปียกไม่ใช่เหรอ ข้าวเปียกข้าวต้มแล้ว นี่คือบุคคลบุคคล
หมาอีกเลย
กะปิเลยเฮ้ย
ตีกะปิฮะ
ข้าวกะปิเลย
ข้าวต้มข้าวใส่กะปิบ่
ไปตักออกมาเด้ ก็ได้ติดอันบวงไป
กินอะไรแล้วยังบ่ได้กินน้ำลาย ไว้ได้เลย หมดแล้วเด้
มาเด้อ กินข้าวแล้วมัน มัน
สองแก้ว
กินข้าวเด้อ
บ่ได้พออาทิตย์เนาะ
ข้าว ข้าวเปียกได้ไหม
เจ้าก็กินเก่งให้ลูกอ่ะ หืม ชื่อยังเต้นบ่บ่ ชื่อยังเตี้ยบ่บ่ ชื่อยังชื่อน้องบิว
เราเป็นชื่อเนาะ ไปถามเรา
ให้เอาขึ้นให้มันนั่ง
เอาบ่ได้ชื่อ
กินมาลูก
แม่ฮะ
ไปของน้องว่าไม่ยังเลย
ผ่านบ่มันนะฮะ ปิดมันก่อนมันน่ะ ก่อนมันน่ะ เออ ก่อนละ ก่อนลง
ตัวเล็กไรมันบ่
ก่อนอีก เด้งเนี่ย
มากินข้าว กินบ่ข้าว
เดี๋ยวมันข้าวมันลูกเดี๋ยว
จำสิจ่อยเบิ่งนี่ กินข้าวกินน้ำ
เอ้า มันติดมือเธอยังอ่ะ นิ้วก้อยยัง
กะปิไว้ดีก็คือตากัน
นัว
เรื่องเธอตาจะผมเนาะ
เป็นปากก็ดี
หอมผักไปยังไงดีเลย
ก็สิบอก ไปเชื่อหันไปทางใดก็หุ้ย
มันมาในใจอื่นน่ะนี่สิ
คือข่อยอันใส่เกิบเจ้าเมื่อหันนะ
ไปใส่ตอนไหน ใส่ยืมเพื่อนนี่
เอาเสือเปียกว่าฝนตกเด้ แต่บ่ได้ปวก
แล้วนั่งอยู่ เดี๋ยวหนังเดี๋ยวลังอยู่ ไม่ใส่วะ
กินเกือบขาวนะบ่
ขาวง่ายนะ
ไปประชวงกว่าไปใส่ถุงเท้าเนาะ
กินมาแล้ว กินบ่แม่จ้างให้เอาบ่
มันรถเปียกปะเนี่ย
เหยียบหม้อ
เฮ้ย หุยอยู่
พวกหม้อจ้ะ เห็นบ่
กินบ่น้องกินอ่ะ เอาบ่
นี่คือน้องเลยนะ
หนักแท้
เอ้ย กินง่ายจ้า
กินได้ง่ายดิ ก็คือยังบ่มันวะ มัน
หาคนนะแม่ หา
คนมันมากินน้ำ มากินน้ำ มากินนม
กินนมนะ
บ่เห็นบ่ลูกอ่ะ
อันเดียวกัน
ห้ามไปสนใจ มันคือเฮากิน
บ่ได้ยากนำเลย
มันสิสนหยัง เฮากินหยังก็อย่าแล้ว มันบ่ได้ว่านั่นแหละ มึงอย่าโคบหม้อเลย กูอยากโคบหม้อ
ไป
คุ้มค่า
หลายอยู่
ไก่นะ ไก่พันธุ์หนัง ไก่พันธุ์เหนียวเนาะ
ไก่ลาดตลาดเนาะ
มันแซ่บกว่าคนมันเลย
มันมันเลย แต่เขามันไป
เริ่มถอมันแต่มันจะบอกเลยถึงแล้ว
เอา ว้าวคือว่า ไม่ว่า
มัน
เจ้าว่าพัดมีไง
พัดมี <laughs> ขาทั่วพัดมี
ท่วงไงได้ไหม
ที่คือบอกว่าเรื่องหาไปต้มเขา
บ่ไหมบ่ไหม
ที่นี่อยากกินต้มข้าวดิ
กินต้มข้าว
โคตรโทษอ่ะ
กินหาแล้วกินไว้ก่อนนะ
กึดไว้เนี่ย
อันนี้ยังกินอยู่
กินอยู่ไง
คิดไว้แล้ว ผัดหมี่
ผู้ชื่อได้ไหม
นี่คือฮะ ผู้ชายอันนี้
เราเป็นคนกินค่ะเป็นคนสั่งอันนี้เป็นคนทำค่ะ ถูกต้องนะ
ทำเจ้านายนะเนาะ
ว่าเดี๋ยวเขาก็ดังเลย
มันจะนัวค่ะจะบุเปลืองเกลือ
ยังใช่ยากนะกินแล้วมันจะแห้งบ่
กินกันดิ
เจ้าบุกินนี่ชิวาจินี่มากันห่วยห่วยน้ำกัน
แค่กินเถอะนะเขาไม่โฉนะ
บ่ถ้าเห็นมาได้แบบว่ากินแล้วกินบ่บ่ยากอะไรก็บ่ยาก
สงสัย
ไม่สงสัยแล้ว
จ้ามือหน่ะจะ
เสือมือเราบ่อยากอันนี้ได้จ้ะ
เราไม่เอาเราบุกิน
ตัวมันอยากว่ะ เราบ่อยากนะบ่อยากว่ะ
ให้เราไปใส่ยาพิษกันจะเลาะได้หรอก ใครว่าเขาว่าไปใส่ยาพิษ
เจ้าไปจักที่บอกหินอย่างน้องกินอย่างหนักอยู่ยาวอยากกินกันกว่า
ใครจะกินอยู่กะ มาเด้อลืมห้อง FC เนาะว่าจะกินเนาะ
แต่นะ
งับใช่ เขาต้มเขาบ้านอันประเทศไทยเขาห้อง บ้านเขาห้องเขาเปียก เปียกน้ำ
ต้มกับเปียกเลย
โอ้เราก็แซ่บเราไปตักมา
แบบนั้นให้ ลากมาแน่เนาะ
ตักมาเลย
เพื่อนจะนั่งงับ
อันห้องกับผาเช็ดตีนฮะ
แล้วมัน
ว้า
มันตู้ที่หลงหวยหัวดวนเห็นไหม
บ่ได้ใหญ่ได้อีก
แซ่บบ่ลูกอันแม่อ้วนต้มนะ
แต่บ่ แซ่บนี่แซ่บไหมเฮ้ยแซ่บนี่ฮัม
หมูตั้งกับยาห้ามป้าไปโดดมันดม
มันร่มมันตั้งไหมร่มมันตั้ง
อ๋อ
มันแตกมือนั่นแตกมันก็จอด
หนุ่มแล้ว
แต่ใส่ผ้าที่ใช้อยู่เนาะ
ต้มงับลำทางยักษ์
เฮ้ยเอาพักเอายาวนั่นมา
ในตู้เฮ้ยในตู้เฮ้ย
แม่ขนาดต้มให้กินแล้วแกลืมเอาผักบัวหั่นใช่นี่กะ
จำ
ยังอยู่นะ
บ่มันหลอนเลยแบบ
ไอ้พักคือสิคักคือสิคักเหมือนเขาบอกไปเอาดิในตู้
แปลก
มีอะไรลูกแกคน
โอ้น่าเจ็บ
ได้กินได้นะก็ได้
แล้วก็เด็ดพักเลยใช่
มันขาดตอนแบบนะ
เนาะมันก็เคี้ยวกันได้พัก แค่จริงผักบัวผักหอมมีหลายลงในตู้
ไอ้มีคนขี้ข้านเลย
บอกไปว่าเจ้าของ
อืม แบบว่า
ขี้คร้านลูกไปมันสิหาดเด้มากลับมาบ่แซ่บได้
มัน
สัตว์เปลี่ยนดิเฮ้ย
มันทอนแดดทางเนาะ
มันเพื่อนพอตัวไปใช้เบิดมันเนาะโอ้ยหลังแม่ชีเต้
อืม
เคยบ้าง
เออแม่นแล้วเนาะ
เพื่อนเป็นเคย
ว่าเห็นแต่เราผู้เดียวอยู่
งานบุญ
นั่งลง กินบ่
บอกกิน
บ่กินมาอย่างนั้นล่ะ
เขาบอกกินด้วย
แม่น้องกินบ่สองถ้วยไง กินมึงเลยว่าแซ่บแซ่บได้
เปิดระบวงเลย
กิน
อ่านกินแน่ว่ากองเดียว
กินเดี๋ยวนี้นะมันเบาท้อง
แม่
พอแล้วบอกกับใครกลัวบ่กินอยู่แล้วเอาชิมมึงดู
เนาะมันเบาท้องเนาะ
ชิมมึงให้แซ่บได้ลูก
บอก
มีไปค่ะ
นี่ใกล้ใช่ไหมเลย เหยียบกระโตกพักคุณจังมาหา
ไปไปติ
อืม แบบเดียวก็อาทิตย์ มาทิตย์ด้วย
นั่นไง
ถ้าเพิ่นอยากเพิ่นกินเอง
อืม
อ้าวถามมากินบ่อนอุ้ย
มันอยาก
อังเทื่อ อังเทื่อน่ะ
ไม่จะหน่องหน่องเยอะ
เบะซบเบะข้างใส่อาหารเฮาพ่อ
อืมยามมาหาแนวกินให้นี่บ่ได้กินได้บัดอยากลูกมาเจ้าฮู้ว่ามันกินหยังมันไทยเอาก็น้ำตาลก็จ้ำ
อืม อืม
เท่านั้น
ไปอยู่กับป้าบัวน่ะ
ก็มีน้ำซอสกับถอกน้ำซอส
แจ่วพริกนะจ๊ะ
ถ้ามันเป็นหยังก็แต่มันเกิดมาแล้วอันนี้นะ
อยู่กับเฮาเนี่ยโอ้ยมันได้
กินข้าวกินน้ำ
แล้วเนี่ยสายพันธุ์พอมันอะไร
แต่บ้านพ่อมันบอกคือมีผู้ใหญ่อยู่เฮ้ยทางนั้นกะ
หยาเนี่ยคือแห้งนะ
เนาะเป็นอาวเป็นอาก็มันคือว่าใหญ่อยู่
มันบ่อยากได้เอาได้เอามันได้
พอนี่
พอมันเนี่ย
พอนะ
พ่อกับยาติ
เบิ่งพอมันเนี่ย
อืม
ปูมันคือเป็นตุ้ยหรอ
อืม
โอ้สุดเจอมันหันแน่นอนเลย
เนาะ
ตุ้ยเว้ย
ตุ้ยแล้วปู่อะ
คือจอยว่าเลยคือจอย
ตุ้ย เบิ่งเขาหญ้าถอกหญ้าทันนั่นเด้เป็นนั่นแหละ
พี่น้องอ่ะ
อืม
ทันได้เหรอ
แม่ประจันนี่เด้
อืม
อืม
น้องอะไร
ไม่อ้วนอ่ะนะลืมมันไม่อ้วน
เอื้อยแล้วเนาะเอื้อยแล้วเนาะปู่เป็นน้องเนาะ
ตุ้ยเนาะ อืม
ทางพ่อจังแบบคล้ายๆกันอยู่เนาะ
อืม
พ่อโตก็มาจำ
มาเจ้าแก่เราจะบอกเงิน
จักเขาไปหน้าไปเดือนนะ
เนาะ
นี่ยังแกนะ
ของตา
อันนี้มันจานแพ้มา
คือซีเมน คือซีเมน
อืม
แม่นบ่
อันนั้นไปอยู่มาให้พวกมัน
จะว่าหมักตาลดอก ก็เอาดัดก่อน
อุ้ยเนาะแต่กันเนาะ
เจ็บท้องก็ไม่ได้กินเลยมาให้น้องบิวก่อนเป็นมาบ้านเลย
บ่
น้องบิวบอกให้แม่เพิ่นพายเจ้า เพิ่นพาย
เราบอกท่านนั่นว่าไอ้ว่ามึงนังเตะขอว่าดัดก่อนว่าจักแล้วขอว่าไป
ก็คือตะกี้แล้วให้สามมันหาพันเนาะ
นี่
สามมัด สามมัดเศร้าเลย
ฮะ
สามมัดเศร้า
มันปลูกยากเฮ้ย
งออยู่
ออกมาก็ตายไปเลย
บัดดองค่อยนี่
แม่นอยู่
ซื้อผักกินหยังกับแพงเนาะ
ของเฮาอะ
อืม
เจ้าว่าผักติ้วสิเขากระดอกกระโดนมา
ผักติ้วจะไปเบิ่งเนี่ย
มันมี
แก่
ให้บ่
อยู่ว่ะ
แก่ไปแล้ว
ใจบ่เด้อ
ไป
นอกจากฝนตกใส่เดินข่อยเจ็บ
ทางห่มนะ
เป็นไง
ตายไปแล้ว
อ๋อ
ตายไปเลยของเฮาก็
ยามนี่หวานบ่ได้เขาเอิ้นข่อยมันออกพืชตอนนั้นน่ะออกแบบนอขาวๆเด้
ต้องกลางห่มให้มันอย่างเดียว
อืม
กลางผมไปมัน
มาพากันแซงเนี่ยมาผัด
มันบ่พอจะได้นะ
ก็มันในคนก็คือสิบ่พอดุปานนั้นติเฮ้ย
สิลงทุน
เดี๋ยวเบิ่งมันเหี่ยวก็ยังขี้คร้านเลยแหละ
อืม
สิพอลงทุนอันซื้อถากันมาติ
เบิ่งดินแตกเกือบกะเมื่อยแหละ
อืม อัน
อืม
อันเอาเงินไปซื้อเอากินนะใครกลัวติเฮ้ย ลงทุนไปซื้อพอ
ถามฮอดยามถามฮอดยามปลูกได้บ่
ยามฝนเนาะ
ยังลูกนะลบไปลบมาอยู่นี่ นั่งอยู่เลย
อีตาล แม่
คือบ่ว่าลูกอีนายอันนี้อยู่ไกลลูกอีตายนี่เราบ่ได้ยินเลย
นะ บ่ได้ยินแล้วจะว่าบ่ได้ยิน ลูกอีตาลอีตายมันพอตัว
นั่งหน่อยสองคนนะเขามายังกิน
มา อีตายมันพอตัว ขาดบ่อนบ่เดี๋ยวนี้
บ่มันใส่หัวแล้วมันกินให้มันกินเบิดอันนี้ว่ะ
กินเบิดแล้วบ่เบิด แม่อ้วนบ่ต้มให้กินได้
แกบ่เปลี่ยนอ้วนเฮ็ดนะ
แซ่บบ่ได้ลูกสาวกันนะ ขี้ไล่ก็ยังว่างามเบิด ถามก็บ่เชื่อ
กินหยังก็มีแต่เยี่ยมติ
แข่งมันไปตามกระซ้ำจะไปตามแบบใดบ่มันไปตามกระซ้ำของเนาะ
นั่นแหละถามอ๋อวิวแกงมันเป็นหยังคือดำคือลืออยู่นี่วะ ตามก็ซ้ำเลย
อืม
มันหนาแข่งมัน
อืม
คันห่างใช่ลูก
ตอนนี้เขายังบ่ชอบเมื่อน้ำนี่นะแบบมักไง
ว่ากันนะส้นเตียงนะเทื่อนะเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดอยู่
จักถือยังบ่ชอบเมื่อเจ้ามันจำนำ
ส้นเตียงนอนเทื่อกะเตะตีนตู้ไม่ใช่เตะตีนตั้งเตะตีนตั้งอันเฮานั่งแหละ ว่านี่ย่างอย่าเตะตีนนี่ หมดก่อน
เทื่อการ หยังขี่รถจักร
รถจักร เขียวเบิดอันตามน้องนะ
สิแม่นรถจักรบ่จักบ่ได้อันเวลาเขาติดน่ะ
เออ
มันอยากดีดปึ้งดีดปึ้งโดนเขาน่ะ
อันนี้บ่ได้ติดดอกอันนี้สตาร์ทถ้าติดน่ะยัดเบิดแล้ว
ขาตีบจักมึงอ่ะงาม
ติดนั่นแหล้ว
บ่
มึงขาตีบแค่จัก
แบบว่าเวลาเฮาย่างนะ
ขาเด้งสั่นเนาะบิว
เอาดีนะขาสั่นก็ขี่ได้อยู่
<laughs>
เกี่ยวขาสั่นมันต่ำกู
มันต่ำแนวขาบ่ยาวเพราะเป็นเกงไก่ <laughs>
ก็เชิญ
มันต้องต่ำเนาะ
เชิญชื่อคันใหญ่คือเขาดิ
อืม คันใหญ่นี่งะขาขึ้นอยู่เขาอ่ะ
อย่างยากเลย
แต่คือรถแมวเชิดแล้วติ
อืม
บ่ได้ผัดขึ้นไปนั่งกันตั้งเนี่ยแต่พอชอดพุ่นขาบ่ถึงอ่ะ
อืม
รถแบงค์ชื่อรถไปแล้ว
แยกเด้อ
เอาชื่อใหม่แล้วบ่
เบิ่งตัวขี้จนเก้า
อ๋อคอยบ่เห็นเนาะ
ว่าพื้นมันทำแบบนั้นไม่อ้วนนะ สิตีขาขึ้นเด้อเฮ้ยง่าขาขึ้นเลย
ขึ้นได้แล้วขึ้นสบาย คนนั่งบนคนนั่งอะตำแต่ว่าคนซ้อนคุณขึ้นยาก
อืม
สูง
ตามแข่งเขาก็ยอดอย่างที่มันนี่ขี่ง่ายกว่ารถคันนี้ รถแบบนี้อันหุ่นคนขับเนาะ
มันอยู่ในมือเบิด
ง่ายกว่า แต่ว่าหมอช่อนพุ่นมันเสียนว่าขึ้นบ่ได้งาขาสีมันใหญ่มันกว้างเด้แต่หมอนี่เขานั่งที่ก็ได้
รถนั่นจะมาถ่วงเลยนั่นน่ะผู้ขับกลุ่ม
โอ้รถอัน
เออรถใช่มันผู้นั่งดังชุมเย็น
ช่างแฮงอัน
ผู้ขับแล้วก็ก้มโอ้
รถเพื่อน
ต้องกินมือแห้งผู้ขับ
ลืมนะ
รถคือผัวเก่าอยู่ห้องบ่
อืมนั่นแหละ
เขาห้องยังวะ
ลืมชื่อนะ
อะไรกินบ้างกับเปีย
เขาห้องยังวะ
งบงบ
ไปไปยังยัง
ลืมเลยค่ะ เป็นที่เอ็กก็ได้จะได้อยู่เขาซื้อมีหนังสือครบถ้วนแล้ว
บิ๊กไบค์
อืมอืมบิ๊กไบ
ซื้อมือเดียวก็คือมือโมโหเรื่อง
อืมแต่มันสิประกาศเนาะไม่ได้เอาเลย
มันนี่ไปซื้อรถเด้อ เงิน
แล้วที่เราผ่านเราลงมาบอกเขาเงินใส่ซื้อรถกันเลย
ให้ว่าของอาทิตย์ติ
แบบกายไปไกลมากคือบ่เห็นนะ
จอดข้างหลัง
ช่วงการว่าเนาะ
แต่เราซื้อมายังบ่เห็นนะ
บอกแล้วแม่เด้อ
บอกไว้เด้อ
ที่มาห้างเลยเด้
พี่มาให้เด้อ
ที่ว่าอันให้ได้จับได้อย่างนี้จักบาทเธอมีบุญวาสนาได้จับได้อย่างนี้อันช่อนทงช่อนท่ายแน่
จับกันแน่ไม่ชื่อก็ได้อ๋อ
มาว่าพ่อจะได้ดมฉี่บอก
ผมเคยขี่เสือเฮ้ยของห้างแพงเนาะ
หมดเลยไปค่ะนี่คิดว่าในพวกนี้พวกนี้พวกนี้
กินไหมลูกกินไหม
ไปไปไป
คนยิ้มก็ยากกว่า
เอาแม่
คนขับเล่าดู
ตักที่ปากตัวเองสิ
ยังไม่ได้ตรงน้ำตู้ โอ้ยมันขึ้นไม่ได้
เอาน้ำก็ผ่านไปก่อนเฮ้ย
เนี่ย
แม่ละ
อยากกินน้ำเย็น
อ่ะเย็นแล้วเดี๋ยวไปต้มนี่นะ
ไปกดเอาไปลูกไปกดเอาไป
แม่ห้องทานจัง
มันห่อนตัวนี้
ไปกดเอาไป
เอาไป
ไปเอาอีก
โอ้ไม่นายเอาประตูมาเลยเอาประตูกินข้าวเลยกินเปียกเลยเหรอ
เอาตัวไว้
กินโลดลูกภาษา
ไปเอาประตูไป
เอาอย่างน่ะ
อยากกินน้
โอ้ยน้ำเปล่าเดี๋ยวก็ได้หรอ
เอาตุ๊กหน่อยเด้อ
เก่งตายด้วยลูก
เก่งเก่ง
ำเออ
คนเก่งเก่ง
กดน้ำเพื่ออาผมเร็ว อืม ไปลูกไป
ตอนนี้ไผก็บ่ได้กินดอก
เวลานี้
เวลานี้
แล้วก้มหน้า
เดี๋ยวที่กินแล้ว
เดี๋ยวก่อนขอ
ไม่เป็นไร
ปากมีหยังเขาแล้วหา เออ มาปากอะ
ไปแล้ว กินข้าวเปลี่ยนกัน
ไป ไปกินนะ
ไปไหม
เอ้ย กินแล้วประตู
ไป
ไม่อีกได้เลยนี่นะ
ไปลูก
ไปแม่ลูกมา
พาเบิ่งว่า เอาไปซับออกเบิ่งว่าสิลูกไว้อะ
ไป
เอาเขาไปนอนตรงห้องแอร์ไป
ไป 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 พาไปกินไป ฮะ ไปนั่งอยู่ในห้องแอร์ไปแล้ว
ไปลูก แซ่บปะเนี่ย
อุ้ย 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 สั่งมาเลย
บอกเข้าห้องเลย
เบา กินแต่เบาท้องบ่ กินนักท้อง
บ่นักได้ อุ้ย นักคือข้าวเหนียวได้
อยากว่า
ของข่อยยังหลายกว่าหมู่เฮ้ย
ไม่เจอกินตาปลาเนี่ย
ยอมอยู่ติ ยอมเฮ็ดซะ
ไม่ได้ยอมเฮ้ย
ยอมแหละ เล็มกินอยู่
นี่แหละ เอาไว้เล่มอยู่
เล็มแหละ เจ้าพักใส่ร่วมเดียวกัน
บ๊ายบาย
เป็นได้เงิน
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ถามว่าแซ่บบ่ บ๊ายบาย
เป็นแนวใดผัว
เป็นแนวใด แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ เนี่ยจะบ่ได้ถามว่าแซ่บ เป็นแนวใดอยู่
ให้เพิ่นอิ่มแล้วได้ ว่ากวนตีนอีกได้ ไปดีกว่า โอ้ อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว ไผหมอดนะ ไผหมอดบอกไปอ้วนเอ้ย แม่ใบในหมอดนะ โอ้ ไป โอเค พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่สาวทองคือเก่า เนี่ยคือหน้าบูดแท้ลูกสาวนี่ สบายดีป้าลุง แซ่บบ่ แซ่บบ่ข้าวต้มแม่อ้วนนะ ใส่
แซ่บบ่
แซ่บบ่ลูก เฮ็ดจังได ให้จักโป๊ะ ให้จักโป๊ะ สองโป๊ะเลย อู้ ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ